หลวงปู่มาแล้วนะครับ
สาธุดังๆพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุ
ขออาราธนาหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยเป็นองค์ประธานดับเทียนชัยขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ฟังหลวงปู่
ดีก็เฮ็ดไป
สาธุ
ผู้อยากได้เงินก็ให้ได้เงิน
สาธุ
เย็น นะครับเดินทางกลับนะครับ
สาธุ
นิมนต์
พระอาจารย์
นี่ หลวงปู่จะกลับแล้วนะครับ เราจะหวานแบงค์ เอาเลยโอ้แบงค์ร้อย ไม่ทันเลย
ขอฝาก ที่จะถวายต้องถวายเฉพาะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ
ให้เจ้าหน้าที่ที่เดินมากับหลวงปู่นะไม่ต้องเข้าไปใกล้ชิดหลวงปู่
วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ครับ
ดังนั้นอธิษฐานได้เลย
ผมอยู่ที่วัดสว่างบึงทอง
ญาติโยมทั้งหลายความปรารถนา
ตำบลสามขาอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สิ่งใด อธิษฐานไว้เลย และไม่อนุญาตให้
พิธีมหาพุทธาภิเษก
เอาผ้านะไม่อนุญาตให้ผ้านะ
วัตถุมงคลเหรียญรุ่น
เพื่อนเข้าเสียวผ้าข้นหนู
ราชาโชคของพระครูประโชติธรรมวงศ์ครับ
ว่างให้เพื่อนเหยียบ
วัดสว่างบึงทอง ตำบลสามขาอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท กำลังเดินทางมาถึงนะครับ
ดังนั้น กรรมการฝากด้วยนะสำหรับ ญาติโยมส่วนมากธรรมเนียมบ้าน ก็คือส่วนมากจะเอาผ้า พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยท่านเจ้าคุณพระวชิระญาณโสวชิรญาณวิสิทธิ์เดินทางมาแล้วสาธุดังๆต้อนรับครับสาธุ
พระครูสุริยันมาแล้วครับ
สาธุ
สาธุ
สาธุ นี่นะญาติโยมทั้งหลาย
พระครูสุริยันครับ
ได้เดินทางเป็นเมตตาธรรม แต่เมตตาซึ่ง อาจารย์ท่านเมตตาถ้าใครที่ไปวัด พระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณสุริยันนะท่าน นั่งรับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยก็เดินทางมาแล้วสาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
ขอถวายการต้อนรับคุณเด้ออยู่ข้างหลังคนเดินทางมาแล้ว
พระครูสุริยันเข้าไปข้างในแล้วนะครับ พระมหาตุ่มครับ สาธุครับ
นี่นะ นี่แหละ สายาที่หลวงปู่ตั้งหมอเฒ่าเจ้าวิชาได้นี่นี่แหละผู้หลวงปู่ กาบหมวกใหญ่มาหอดมาถึงแล้วพร้อมกับอาจารย์พิพัฒน์ สาธุ พร้อมกับอาจารย์พิพัฒน์สัมมาธิโก ศิษย์ พุทธคมสายหลวงปู่ทองมาถาวโรเหมือนกันสาธุ นี่โอ้หลวงปู่นี่ผูกแขนนี่ ไล่คาถาเป็นภาษาอีสานมาทั้งบาทโอ้เป็นบุญตา เทียนแรกแล้วผมโอ้คนอยากให้ญาติโยมทั้งหลายเห็นเนาะ นี่ละ เป็น ผู้ที่สมถะหาญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาจากเมืองสารคาม ให้ ดูด้วยนะครับสาธุตอนนี้ขอเก้าอี้ด้วยนะขอเก้าอี้ให้อาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ติดตามพ่อแม่ครูอาจารย์มานั่งปกด้วยด้านหลังครับ ทุกโต๊ะเก้าอี้ ทุกโต๊ะตอนนี้ได้นั่งพักผ่อนแล้วก็อาจารย์ที่จะถวายน้ำก็ได้เตรียมไว้เลย จะได้ในช่วงนี้ ได้ทราบว่าหลวงปู่ก็เดินทางมา แล้วก็จะได้ เอวิทยาคม ศิษย์แห่งหลวงปู่ศรี
พระครูเกษม วิทยาคม
มหาวีโรสาธุนี่นะที่เดินทางมากับอาจารย์พระครูประโชติธรรมวงศ์ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงแล้วก็ขอถวายการต้อนรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่จะเข้า ในการพระภาวนาจารย์ที่จะ เข้านั่งปกอธิษฐานจิตหลังจากหลวงปู่มาก็ ขอให้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเทียนชนวนไว้เลย
นี่หลวงปู่มาแล้วนะครับ สาธุ
ทดสอบ ยังไม่นะ
หลวงปู่มาแล้วนะครับ
สาธุดังๆพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุ โยมขอให้
หลวงปู่เข้าไปแล้วนะครับ
สายบุญที่เคารพครับนั่งลงนะครับผู้หญิงนะครับนั่งลงครับสาธุครับอ้าวสาธุพร้อมกันสามครั้งดังๆครับ ดังๆ ดังๆครับ
เช็ค
นั่งลงครับผู้หญิงนั่งลงนะครับขอบคุณครับ
หลวงปู่จุดเทียนครับ
นั่งลงนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้มีแต่พระเถระผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ มาเมตตานะครับ นั่งลงครับ
พุทโธ
อยู่ในความสงบ
สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โล กุตตโร วะโร สังโฆ มาคา ปะลา
หลวงปู่เวิร์น
โร จา สัทธัมมังมุนิรายัสสะ สุนันตุสักขโมกดัง สักเค กาเม จรูเป อิริสิขรต
ผู้ใดอยู่ใกล้กองใกล้ฆ้องลั่นฆ้องลั่นกลองเลยเด้อ
เต จันทลิเค วิมาเน
ข้องกองตีเด้อข้องกอง
ทีเป นัตเท
แห้งแห้งแห้ง
จาคาเม อรุวนะคังเน เกหวะตุมเม เต ภุมมาจายันตุเทวา ชลตรวิสเม ยขคันธปนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเม สุนันโต วุฒนา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธั ส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติเอเต นะสัจวะเจ นะโส ติเต โห ตุสโนภะคะวาทานปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวาทานะอุปปารมีสั นิ สังสายังโส เนคขมมปารมีสัมปันโน เนสังสยังโสโค โนภะคะวาเนคขมโน เนสังสยังโส โค โนภะคะวาเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โนภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โนภะคะวาอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โน ภะคะวาอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โนภะ Bhagavā dasa pāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so buddho bhagavā. Dasa upapāramī sampanno, nissaṃsayaṃ so kho bhagavā dasa paramatthapāramī sampanno.
ครับอาราธนาหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยเป็นองค์ประธานดับเทียนชัยขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอ
เตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอา ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริ สุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปณิทิเต
เขาเอากันแล้วนะครับ
ปทักขิณังปทักขิณานิกัตวานะลพันธันเท ป ทักขิเน
เดี๋ยวมาเอาผ้ายันผ้ายันโอ้ยเดี๋ยวว่าจะสักผืนไม่ได้เลย ว่าจะเอาผ้ายันสักผืนไม่ได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับได้ผืนหนึ่งมีคนแบ่งปันให้ นี่ดูครับ
ฟังหลวงปู่ก่อน
ฟังหลวงปู่
นั่งลง ชาวพุทธเฮาเคารพหลวงปู่เด้อ นั่งลงก่อน ฟังเสียงหลวงปู่ ประมาณ1 นาที หลวงปู่มีศาสนกิจมีงานบวชอยู่ถ้ำอุทยานมาฟังเด้อ ฟังเสียงหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ของเฮาเด้อนั่งลงเด้อบัด
เดี๋ยวไปฟังคำหลวงปู่ก่อน
ที่หยังก็ให้ดีๆ คุณงามความดีก็เฮ็ดไป ผู้อยากได้เงินก็ให้ได้เงิน ผู้อยากได้ทองก็ให้ได้ทอง ผู้อยากได้สิ่งของก็ให้ได้สิ่งของ ผู้อยากวิ่งหนีให้วิ่งหนีหมดคนเด้อ
อันขอสุดท้ายประดาบกโมเนี่ย
ญาติโยมให้นิ่งก่อนยังไม่ได้ถวายจตุปัจจัยยังไม่ให้พรญาติโยมนั่งก่อนพระก็นั่งก่อน อย่าถวาย
อุตส่าห์แย่งมา
เราอย่าข้าวตีง
เดี๋ยวเตรียมกลับก่อนละ
ไลฟ์เสร็จแล้วเหรอ
ไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวไลฟ์แข่งกันอีก
นี่นะครับ
สายบุญครับนั่งลงก่อนครับสาธุ นั่งนิ่งๆนะครับ พวกเราที่อยู่ในมณฑลก็นั่งนะครับนั่งลงพระเถระนั่ง ทำสมาธิอยู่นะครับ ให้อยู่ในบริเวณรอบนอก นะครับ นั่งลงก่อนครับอย่าเพิ่งไปดึงอย่าเพิ่งไปเอาครับใจเย็นๆ10 นิ้วกราบนะครับสาธุสาธุใจเย็นๆครับ วันนี้หลวงปู่ มหาศิลาได้ เมตตามาเป็นประธาน พระอาจารย์สุริยันโคสาปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับแล้วก็มีหลวงปู่จงนะครับอายุ 90 ปี หลวงปู่สมศิษย์นะครับจากวัดป่าศักดารามนะครับหลวงปู่เมินครับ พระอาจารย์กุลจากวัดบ้านดงอังอาจารย์พิพัฒน์ นะครับจากวัดป่าโพธิศรีโสภาพระอาจารย์องค์กรจากด้วยขอทางนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลด้วย เราพูดกันง่ายๆนะครับก่อนอื่นทำพิธีการพิเศษเสร็จแล้วให้พวกเราสาธุพร้อมกันสักดังๆนะครับ 1 2 3 สาธุ สาธุ สาธุขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมดทุกคนเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ดึงไปดึงหยังสาธุโรคเบาหวานเศร้าเหมือนเด้อ ผู้ใดปวดแข้งปวดขาก็เศร้าหัวเด้อ ผู้ใดมีหนี้มีสินก็เหมือนไปได้มืออื่นเด้อ อย่าเพิ่งดึงนะครับเด้ออย่าเพิ่งดึงสาธุ ให้ภาพงามตัวครับเนาะมาวัดพระครู ประโชติธรรมวงศ์ด็อกเตอร์ รุ่นราชาโชคเหรียญรุ่นแรกเพิ่น
สาธุ ขอทางให้หลวงปู่ด้วยครับ
เคลียร์ทางครับเคลียร์ทางแล้วครับมานิมนต์เลย
ขอทาง ไม่ต้องใกล้ชิดหลวงปู่นะครับไม่ต้องใกล้ชิดหลวงปู่นะ ไม่ต้องใกล้ชิดหลวงปู่นะสาธุจ้ะสาธุแค่นี้ก็ได้เห็นเป็นบุญตาแล้ว ได้เป็นบุญตาสาธุจ้ะสาธุ
ขอทางเลยนะครับ
ขอทางพระเดชพระคุณ พ่อสุริยันชัยตรงนี้เลยจ้ะสาธุสาธุ
ขอทางเลยครับ ค่อยๆลงค่อยๆลง
ขอทางขอทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ เอาอิ่มอกอิ่มใจ เป็นบุญ
ติดตามด้วยอาจารย์เรียนนะครับวัดป่าวังน้ำเย็น นะครับเดินทางกลับนะครับ
นิมนต์
พระอาจารย์
โดยเฉพาะ วัตถุมงคลนะ โดยเฉพาะวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ยังไม่ได้เอาออกเดี๋ยวจะ ให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่
นี่มันกำลังมาเนี่ย มันสิป่วยน้ำมันต์มัน
ถ้าหลวงปู่ นะครับ
เพิ่นจะโปรยแบงค์แหละครับ รอรับเลย
รอรับเลยเห็นป่ะ
แม่นแบงค์
สาธุ สำหรับวัตถุมงคลให้เจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะดู
คนเยอะนะครับแน่นหมดเลย
นะครับ
แน่นเลยเห็นป่ะครับ
ให้ ย่อเข้ามา
ข้างนอกนะ นี่ หลวงปู่ขึ้นรถแล้ว
29
เหรียญมี29 เหรียญ
นำเลิก
ต่อนำเลิกนะครับตอนนี้ใครอยากได้ เหรียญเงินรุ่นราชาโชค
โอ้โห
หลวงปู่จะกลับแล้วนะครับ
พระครู
ตำเลิกพระเลิก
ด็อกเตอร์
โอ้ ยังโตประมูลเหรียญเนื้อเงินต่อนำเลิกมีแค่29 เหรียญตอนนี้ขออนุญาตให้ ที่พ่อแม่ครูอาจารย์เอาวัตถุมงคลเข้ามาเสกให้ออกก่อนนะออกก่อนภายนอกอย่าเพิ่งเข้ามา
ดูคนถ่าย
หลวงพี่ครับเปิดเลข 9ก่อนเลยนะ
ใครเปิด ผมบอกผู้ไหน
ประมูล
ผู้ไหน
ประมูลเลข 9ก่อน
โอ้ เปิด ใครจะประมูลเบอร์9เนื้อเงินนำเลิกเหรียญรุ่นราชาโชค
พระครูสุริยัน
เตรียมตัวได้เลย
เข้ากราบ
สำหรับ
หลวงปู่ครับ
วัตถุมงคลตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาออกก่อนนะอย่าเพิ่งใจเย็น
ขอทางหน่อยครับ ไปมา
สำหรับวัตถุมงคล
สามคนแล้วครับ3-4 คนมาเลยครับ
ต่างๆไฟกรรมการมาดำเนินการ
ไปอีกไปอีก ไปอีกครับ
นะตอนนี้มาดำเนินการนะ
หน้าไปน้องครับถอยหลังอีกครับถอยหลังอีกครับโอเคครับได้งามถอยหลังนี้นะครับสวยครับ
คณะกรรมการนะครับที่มาตรวจสอบเอามาประมูล เอามาประมูลเด้อ เอามา ปุ๊บไหนปุ๊บ ปุ๊บเลย แล้วก็คณะทีมงาน มาช่วยพูดหน่อยเร็ว ล็อกไหน
เดี๋ยวเขาจะหว่านแบงค์เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวตามเขาจะหว่านแบงค์ เอาเลยโอ้แบงค์ร้อย แบงค์ร้อย หว่านแบงค์ร้อยเลย
บ่ทันเลย
แบงค์ร้อย <laughs> ไม่ทันเลย
นี่งวดที่มาเนี่ยเอาเฮา
เอาหว่าน
โอ้ บ่ทันครับ
เพิ่นสิหว่านอีกอยู่
กู้ภัย กู้ภัยมันนะ กู้ภัยมันเห็น
เอ้า ไม่หว่านแล้ว หมดแล้ว
ใส่กระเป๋าแล้ว
เบิดแล้ว
ว่าสิได้เป็นขวัญถุงเนี่ยวะ
<laughs>
ว่าตั้งกับบ้านหม่องเดียวเจ้าจ่อย
เพิ่นหว่านแบงค์ร้อย นี่นะครับ วัดสว่างบึงทอง
885 ครับ รถเบนซ์
ก็ได้จักใบ ก็ได้จักใบ
เฮ้ย ผู้ใดได้ร้อยมาแบ่งได้หรือว่า
บ่ได้ก็จะสิได้อยู่
<laughs>